สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกันตอนสุดท้ายครับพี่ชายสำหรับวันนี้นะครับ กับพระสมเด็จหนุมานนะครับ หรือคงกระพันนะครับนะ รุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะครับนะ ตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วพี่นะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกันพร้อมกันครับพี่ชายนะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการแรกกันเลยแล้วกันครับพี่นะสำหรับรายการที่1วันนี้จะมาเปิดนะฮะ15 รายการนะครับ15 รายการนะครับนะ15 16 รายการพี่ชายนะครับ มาครับรายการแรกพี่เปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อหนุมานชนะศึกฮะกำไลทองคู่ฝังเพชรตะกรุด6ดอกฝังบุญนะนี่นะฮะรายการนี้นะครับนะเลข code number หมายเลข43องค์นี้สวยมากนะครับขอที่300 บาทนะครับรายการนี้300 บาทครับพี่ชายรายการที่1ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่2ครับ รายการที่2เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นคก นะครับโทนสีดำตะกรุด4ดอกพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข33ครับเอาไป250 บาทนะครับรายการที่2นะครับนะต่อมาครับรายการที่3ครับพี่ รายการที่3ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลนะครับ เป็นเนื้อน้ำตาลโรยแบงค์เสกตะกรุดทองทิพย์4ดอกครับพี่ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข41ครับรายการนี้เอาไป250 บาทนะครับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้เป็น masterpiece ครับพี่นะฮะพระศิวะอวตารจีวรสายสิญจน์องค์ขาวสมุทรดำเพชรทองคำนะครับแผ่นทองคำข้าวหลามตัดฝังนี่ตะกรุดทองคำ4ดอกพี่โอ้โห นี่ฮะ สุดจัดครับพี่ชายรายการนี้ masterpiece รายการอันดับ2เลยนะพี่นะ องค์นี้รายการอันดับ2นะพี่นะขอที่ 1,000 บาทนะครับองค์นี้ขอที่ 1,000 บาทครับพี่ชายรายการที่4นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5ครับ นะฮะ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อแดงสบู่เลือดโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์4ดอกครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข846ฮะรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะครับขอที่250 บาทครับพี่ชายรายการที่5 ต่อมาครับเป็นรายการที่6ครับโอ้โหที่6เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพเกาะเพชรจีวรสายสิญจน์องค์ดำกำไลทองคู่แผ่นทองข้าวหลามตัดตะกรุด6ดอกฝังมุนนะนะและก็หลังปิดจีวรข้าวหลามตัดนะฮะนี่ฝังเพชร นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เลข41ครับรายการที่6ครับรายการนี้ขอที่400บาทครับพี่ชายรายการที่6นะครับ ต่อมาครับรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้ตะกรุดเงิน6ดอกนะครับแล้วก็แผ่นเงินตรงกลางฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข18ครับรายการนี้รายการที่7นะครับเนื้อมงคลชัยสิทธิแสนคงคงฮะ นี่ฮะรายการที่7นะครับเอาไปพี่ชาย500บาทนะพี่นะเงิน6ดอกและแผ่นทองแผ่นเงินข้างหน้าอีกนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่8ครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อเกาะเพชรประกายแสงฮะกำไลทองคู่แผ่นทองข้าวหลามตัดนะครับปิดทองข้างหลังนี่โอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลข30ครับรายการนี้นะครับแบ่งปันพี่ๆที่400ฮะ รายการนี้แบ่งปันที่พี่ๆที่400บาทครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ เนื้อกระดูกช้างหน้ากากไม้พยุงฝังเพชรสังกติตะกรุดทองทิพย์3ดอกพี่โอ้รายการนี้สวยจังเลยพี่ ไปดูพี่นะ รายการนี้สวยๆเลยครับพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่9นะครับ นี่ฮะรายการที่9ครับ สวยๆเลยนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1เลขแม่ทัพด้วยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1เลขแม่ทัพนะครับองค์นี้ผมขอ500บาท รายการนี้ผมขอ500บาทครับพี่ชายรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ฮะ นี่เนื้อฝังเพชรหนุมานข้าวหลามตัดปีแผ่นทองตะกรุด6ดอกนะครับ <coughs> นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข15ครับรายการนี้เอาไป400บาทนะครับ400บาทครับพี่ชายรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูป9วัดนะฮะ เลข code number นะครับหมายเลข40ครับรายการนี้รายการที่11เอาไป250บาทนะครับนะต่อมาครับรายการที่12ครับพี่ชาย รายการที่12เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อไม้มะขามโอ้โหไม้มะขามครับไม้มงคลฝั่งเพชรตรงสังกติมีไม้มะขามฮะรายการนี้ นะฮะไม้มะขามครับสวยๆเลยเลขค้นเบอร์24ครับไม้มะขามเอาไปองค์นี้ขอ350บาทนะครับไม้มะขามขอ350บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับ รายการที่13เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นตะกรุดเงิน6ดอกนะพี่นะแผ่นเงินข้าวหลามตัดตรงกลางพี่รายการนี้ราคาเดิมเลขคนเบอร์16รายการนี้ผมขอที่500บาทราคาเดิมพี่ชายตะกรุดเงินจัดเต็มพี่นะครับรายการที่13นะครับต่อมาพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่14ครับ รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาล โรยว่านสาวหลงมหาเสน่ห์4ดอกพี่นี่ เลขคนเบอร์หมายเลข6กระดกซับครับรายการนี้รายการที่14ครับขอ300บาทนะครับขอ300บาทพี่ชายรายการนี้มวลสารแน่นๆครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ครับ รายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงมหา มนต์พระพายสะกดทับจีวรสถิตองค์ขาวกำไลทองคำคู่ฝั่งเพชรหนุมานตะกรุดทองคำ3ดอกพี่นี่ฮะรายการที่15ครับนี่รายการนี้เอาไป900บาทนะครับ900บาทครับวิชารายการที่15นะครับต่อมาครับรายการที่16รายการสุดท้ายครับรายการที่16รายการสุดท้ายครับ เอ้ย20ดิพี่นะฮะ รายการที่16รายการนี้เนื้อไม้พยุงหน้ากากกระดูกช้างฝั่งเพชรตรงสังกตินะฮะตะกรุดเงิน4ดอกครับ นี่ฮะรายการนี้ตะกรุดเงินด้วยนะพี่นะ มีตะกรุดเงินให้4ดอกนะพี่จ๋า นี่ฮะ โอ้โหเนี่ยรายการนี้รายการที่16นะครับผมขอแบ่งปันในพี่ที่400บาทนะครับ400บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่17นะฮะ โอ้โห รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อหินลาพีชนะฮะเนื้อหินลาพีชครับโอ้โห เซอร์ไพรส์ครับ เนื้อหินลาพีชพี่ ปฐมฤกษ์เลขคนเบอร์หมายเลข17ครับรายการนี้ฮะรายการนี้ผมขอที่ 1,000 บาทนะครับรายการพิเศษครับผมขอที่ 1,000 บาทครับพี่ชายรายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18 รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้จีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองทิพย์6ดอกนะครับรายการที่18เลข code number หมายเลข16เอาไป400บาทเอาไป350บาทพี่พิเศษให้ท้ายคลิปนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่19รายการที่19เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อหนุมานไร้พ่ายจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองทิพย์9ดอกไอ้6ดอกนะครับนี่ตะกรุดหลังอิสนี่สวยมากพี่เนื้อนี้ เนี่ย รายการนี้ได้คนเบอร์49ครับเอาไป400บาทพี่ชายตะกรุด3กษัตริย์ด้วยรายการที่19นะครับต่อมาครับรายการ20รายการสุดท้ายครับ รายการ20รายการสุดท้ายครับ20รายการนี้เป็นเนื้อ masterpiece สายรุ้งนะครับตะกรุดทองทิพย์6ดอกหน้ากาก3กษัตริย์พี่โอ้โห เลขคุณเบอร์หมายเลข3ด้วยหน้ากาก3กษัตริย์ขอที่600บาทนะครับเหมือนเดิมขอที่600บาทครับพี่ชายนะครับนะนี่ฮะโอ้อันนี้ก็มี20รายการนะพี่ชายนะหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ